สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Grand Chase TH นะครับ อยู่ในเกม Grand Chase Classic อยู่ผม Ranger Bravo ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง สิบ F นะครับ แนะนำวิธีการลง สิบ F นะครับว่าลงยังไงให้ไวขึ้นทำเวลาทำรอบไงให้ไวขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะคำอธิบายแล้วก็พวกองค์ประกอบภายในคลิปเลยครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ ก็อย่างแรกนะผมก็จะแนะนำในการใส่ตานะครับ ตาที่แนะนำก็จะมี Renax มี Hatchery มี Void มีตา Tod นะครับ ตา Back Attack ทำไมถึงต้องใส่ตาพวกนี้นะครับหนึ่งเลยครับ Renax จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ สองครับ Hatchery จะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือรวมกันแล้วเพื่อนในทีม แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยจะได้ damage ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับทำไมถึงต้องใส่คนละตาครับ เพราะว่าถ้าใส่ซ้ำอ่ะมันก็จะไม่มีประโยชน์ครับ ให้ผู้เล่นอีกสองคนเนี่ยใส่ตาพวก Void พวก Back Attack ไปเลยครับ ตัวที่แบบ skill หลัง skill Back Attack หรือว่าตัวทำ damage เงี้ยครับ ให้แนะนำให้ใส่ตา Void ครับ ส่วนตาที่ไม่แนะนำนะครับ ก็ที่ผมทำกากบาทไว้นะคือพวกตา Temple ตาโคแนสอะไรพวกนี้ครับ ตา Void อะไรพวกนี้มันไม่มีประโยชน์นะครับใน Tod อ่ะ ถึงมันจะให้ค่า stack เยอะก็จริง แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้ครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีตาที่ผมแนะนำก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ได้ครับ แล้วแต่ดุลพินิจของเราครับ เริ่มห้องแรกมานะครับก็ จะให้เพื่อนๆเนี่ยคนที่มี damage หรือว่า skill one shot เนี่ยเคลียร์ไปห้องแรกครับ เพื่อความไวในการวิ่งของเรานะครับ ห้องที่สองนะครับ ก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงที่ทำ damage back attack เห็นไหมครับ เพื่อนอีกสามคนก็จะไปยืนรอข้างหน้าบอสเพื่อไม่ให้บอสเนี่ยหันหลัง หันหน้าเนี่ยไปหาคนที่จะทำ damage ส่วนห้องที่สามนะครับก็จะเป็นเหมือนกันครับ ก็จะให้ผู้เล่นที่เหลือเนี่ยไปยืนรอข้างหน้าของบอสครับ แล้วคนที่ทำ damage เนี่ยก็จะยืนอยู่ข้างหลังอย่างอย่างที่เห็นในคลิปนะครับเหมือนกันครับห้องที่สี่ก็เหมือนกันครับ ผู้เล่นที่ damage สูงทำ damage เนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังผู้เล่นที่ไม่ได้ทำ damage ก็จะรออยู่ข้างหน้าบอส เพื่อที่ไม่ให้บอสเนี่ยหันหน้าไปหาผู้เล่นที่ จะทำ damage อยู่ข้างหลัง เพื่อความไวในการวิ่งนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นการฆ่าบอสปกติก็มี skill อะไรก็ใส่ไปเลยครับ ส่วนห้องต่อไปในห้องที่หกเนี่ย แนะนำนะครับให้เพื่อนๆคนไหนที่สามารถเคลียร์ skill ใหญ่ได้เนี่ยให้ใส่ skill ใหญ่ไปเลยครับ เพราะว่า เพื่อจะได้อ่าไอ้มังกรตัวนี้ที่มันออกมาเนี่ยมันจะได้แบบจบเลยไม่ต้องแบบวิ่งไปไหนเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือเนี่ยเคลียร์ให้จบภายในห้องนี้ ส่วนห้องที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีผู้เล่นหนึ่งผู้เล่นนะครับที่อ่าต้องอันนี้ต้องใช้ skill play ในการเล่นนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยจะเป็นการเคลียร์โซโล่ชั้นเจ็ดนะครับ อันนี้แนะนำต้อง damage ต้องสูงแล้วก็มั่นใจใน skill play ของตัวเองนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับอ่าห้องเจ็ดผ่านไปก็จะเป็นการวิ่งที่ไวขึ้น ส่วนห้องที่แปดนะครับ ก็ อ่าแนะนำถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนที่อ่าลากมอนได้เนี่ย ให้มาอยู่ขอบนะครับ เน้นนะครับห้องแปดเนี่ยจะต้องแบบเล่นเล่นตรงขอบ เพราะว่าแบบบอสเนี่ยมันหายตัวเนี่ยมันจะวิ่งไปวิ่งมา แต่ถ้าสมมุติเรามีคนที่แท้งข้างหน้าให้เนี่ย เราก็สามารถทำ damage ข้างหลังได้ อันนี้ก็ โอเคครับเนี่ยอย่างอย่างที่แบบเนี่ยเล่นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อ่าส่วนห้องต่อไปห้องที่เก้าเนี่ยก็เหมือนกันครับ ผู้เล่นที่รอทำ damage อ่าก็จะอยู่ด้านหน้าสามคน ส่วนที่ทำ damage ด้านหลังก็จะอยู่หนึ่งคนนะครับ รีบอ่าพอ burst แตกปุ๊บก็ใส่ skill รีบเคลียร์ครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็คือ เราเราต้องไม่เล่นมั่วนะครับ เราต้องไม่ยืนแบบตำแหน่งมั่วแบบตีมั่วแบบต้องอ่าเน้นจังหวะนะครับ ในการลงเพื่อไวขึ้น อ่าส่วนห้องที่สิบนะครับ ก็ แนะนำนะครับในการลง สิบ เอฟ เนี่ยจะต้องมีตัวสแปมอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่อ่าพวกตัว เอ็ม พี ใช้ skill หนึ่งสแปมให้เพื่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วที่เหลือ จะเป็นพวกตัว damage พวก เอ พี พวกตัวที่ทำ damage back attack อะไรเงี้ย เพื่อในการฟรีในการทำ damage นะครับเห็นไหมครับ อ่าในในเกมนี้ผมก็สามารถทำ damage ได้ฟรีเลย ก็มีเพื่อนสแปมให้สองคนสามคน นี่ครับ ก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีในการจบห้องหนึ่ง ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อ่าจะเอาวิธีนี้ไปทำตามก็ได้นะครับ ลองลองดูครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้อีกทีครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
Death is just one death is just one lot. It is nauseating.